มึงขึ้นไปเลยข้างบนอ่ะกูเล่นล่าง <laughs> เรียบร้อยเดี๋ยวเพื่อนกูไถ ไม่หมดอีกเหรอ เออ บักส้มเหรอ ไม่ไล่ดีกว่า ไปข้างหลังดีกว่าไปได้ตัวเดียวไปเลย Hemlok เขาจะเล่นเป็นปืนเคาะกันแบบว่าใส่คูณ3อะไรเงี้ยครับคูณ3คูณ2ก็เล่นเคาะใส่คูณ3ส่วนใหญ่จะนิยมเล่นแบบนั้นกันถ้าแบบในห้องแข่งอะนะ ในกรณีที่แบบว่าหา G7 ไม่ได้อะไรเงี้ยหรือบางคนชอบอยู่แล้วถนัด ยิงเคาะแบบ burst 3เม็ดแปะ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  ก็ได้อยู่ แล้วแต่ความถนัด ยิงกันนานมากเลยอะไม่ตายทีเดี๋ยวกูมาปิดไฟให้แล้วกันจะได้จบไปโอเคปะ เดี๋ยวปิดไฟให้จะได้จบไวๆ ไอ้เหี้ยบัตรเท้าอยู่ไหน ยิงกันตั้งนาน คือ Hemlok มันจะแรงก็ต่อเมื่อเรายิงครบแบบ3นัดอะ ถ้าเรายิงครบ3นัดมันก็แรงอยู่ครับ Hemlok ยิงโดนอ่ะหมายถึงว่ายิงเข้าครบ3เม็ดอะไรเงี้ย มันก็แรงอยู่ Shotgun ammo shotgun ammo shotgun ammo แล้วมันยิงฉลับมาโดนกูได้ไงวะ หืม โอ้ปั๊มยาวเลยกูไม่มีแบต มันต้องยิงเบิร์ดอะ แฮมล็อกอะ อ่ะเดี๋ยวกูนั่งรอตรงเนี้ยเผื่อนมา มึงก็วิ่ง ไล่จากมันไปก่อนแล้วกัน ยิงก็เยอะของไปไหนหมด สวัสดีครับแซก มาละ เดี๋ยวมันก็วิ่งกลับมากูบอกแล้วจะไปไหนแล้วก็อยู่นี่แหละ ใช่ไหมก็รอไปเลย <laughs> เดี๋ยวมันก็วิ่งกลับมา Spitfire Spitfire That's Spitfire Oh my god แน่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  งานไม่ช่วยกินอย่างเดียวพวกมึงนี่ งานการไม่ช่วยทำกินอย่างเดียว Spitfire โอ้ นี่แหละไอ้ Spitfire มันเอาไว้ทำอย่างนี้แหละ มันเอาไว้ยิงในสถานการณ์อย่างนี้แหละ <laughs> แม็กมันเยอะอะ Spitfire ดึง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  กระสุนหมดแล้ว เพื่อนเรามาเล่น ไอ้ heavy สองก็บอกเลยมึงเล่นปืนอะไรวะเนี่ย มึงคอนเทนต์ double wingman ปะเนี่ยไอ้ห่า เวลาหงุดหงิดครับก็ reset นั่งฟังเพลงแป๊บนึงแล้วก็เล่นต่อ เล่นโซโล่มันก็จะหงุดหงิดหน่อยๆนะเพราะเดี๋ยวทีเพื่อนในทีมมันก็จะแบบไม่ได้สนใจแต่ธรรมดามันก็เป็นคอนเทนต์ของผมอะเล่นโซโล่ คอนเทนต์ของเรา แหมหยุดไม่อยู่จริงๆ301มันหยุดไม่อยู่แน่นอน โดนกูรูดแน่กูมีคูณ3ด้วย โคตรอภิมหาปืนโหด แตกไปหนึ่ง reset ไป เกือบแตก2แตกไป ล้มไปเลย เฮ้ย ไอเรดมึงไปอยู่ไหนมา เวน ผมพลาดอะไรไปช็อตเมื่อกี้นี้ ยิงพลาดได้ยังไง เพื่อจะตายหาอยู่แล้วอยู่ไหนมา คุณอ้ามครับ500 บิตครับผมสวัสดีครับ ไอเรดไปอยู่ไหนวะ แม่งเมื่อกี้มีใครดู map ไหม เลดที่ผมมันวิ่งไปไหนวะ เห็นผมยิงกันอยู่2คนเลยกับฮอริซอนเมื่อกี้นี้ โอ้ เราผมเปิดรับ whitelist ครับ ยังไม่เปิดตอนนี้คนมันยังเยอะอยู่ คนมันเยอะไม่พอมันยัง บางคนมันยังไม่เข้าใจกติกา ระเบิดเด็ <laughs> เฮ้ยเพื่อนกูถามจริงเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ my god มึงเดือดจังวะ ใส่ไปก่อนหนึ่งตัว ไอ้หนุ่มเอ็งจะหนีไปไหน เอ็งมาคุยกับข้าก่อนเอาวิ่งทางนี้ก็โดนดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยถ่าย แม่ไม่ได้คิวแต่ขอ damage ก็ยังดีสินะ สบายใจมึงละ <laughs> เสร็จกูละ เสร็จกูละไอ้หนุ่ม เสร็จกูละ เครเบอร์เฮีย ลืมยาเลือดหมด เครเบอร์เครเบอร์เครเบอร์ ขอบคุณมากครับพี่หมู subscribe ครับ thank you มาแล้ว FC ครับพี่แทน FC อะได้แต่มึงช่วยแบ่งของกูนิดนึงตอนต้นเกมอะช่วยกูนิดนึง กูก็ยิงไปเยอะอยู่ต้นเกม ล่อของกูไปเกลี้ยง เฮ้ย พวกมึงมันปั๊ม damage กันหรือไงวะแย่งกูยิงเนี่ยกูไม่เข้าใจ ฮะ ฮะพวกมึงปั๊ม damage กันเหรอแย่งกูยิงมึงซ้ำทุกตัวหมดเลย ล้มไปก่อน ยิงเอา damage ก่อน เอา damage เอา damage 4,000 damage ต้องเป็นของกู โดนเพื่อนแย่ง 4,000 damage <laughs> ขยันยิงจริง ขยันยิงจริง เห็นใครล้มไม่ได้ต้องซ้ำ รับจ้างปั๊มคอนปะเนี่ย รับจ้างปั๊มคอน 4,000 damage ครับ Need more kill. Let's go. เฮ้ย มันยิงเรียกว่ะ มันยิงเรียกกูอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย เพราะว่ากูอะกำลังหิว มันเหลือคนเดียวปะวะยิงถ้ามีคนเดียวก็ยิงไม่ถึง 4,000 ป่ะ งั้นยิงตัวแล้วกัน ห้ามยิงหัว โอเคนะทุกคน สัญญากันนะ ถ้าเคเบิลยิงห้ามยิงหัว ถ้ายิงหัวเดี๋ยวเผื่อไม่ถึง โอเคไหม โอ้ยเหี้ยมันเหลือคนเดียว มันจะยิงถึงได้ยังไง โอ้สาว จี้ วิดพื้นโชว์ไปที น่าจะแบบว่ามันรอต่อยมั้ง